สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาจัดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการใช้ไพ่ทำนายดวงชะตานะ อยากจะให้แต่ละคนแต่ละท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ทำจิตใจให้สบายๆนะคะทำจิตใจให้โล่งๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แล้วก็พยายามจดจ่อพยายามมีสมาธิกับการเปิดไพ่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ หลังจากเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยไปแล้ว ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะมาเปิดไพ่เพื่อทำนายดวงกันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์วันหยุดยาวนะคะ เทศกาลปีใหม่ไทยเป็นต้นไปดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร เราจะพิจารณาในเรื่องของการทำงาน การเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จะขอใช้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นไพ่หลักในการทำนายดวงชะตานะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ หรือมีคำถามอยากจะถามเพิ่ม สมัยก็จะใช้ไพ่ยิปซีมาร่วมประกอบคำทำนายนั่นเองค่ะ สมัยขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในช่วงที่สมัยสับไพ่ชาวมิถุนตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็ ขอให้ไพ่ที่เปิดออกมานั้นตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณมากที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกคือเรื่องของการทำงานนะ การงานของชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร ชาวมิถุนนะคะ สมัยขอหยิบไพ่ให้เลยนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะได้ reflection ใบที่สองนะคะ steadfastness ค่ะ ใบที่สาม perseverance นะคะ โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็ถือว่าไพ่ที่มี อำนาจมากที่สุดหรือว่ามีพลังมากที่สุดก็ต้องยกให้ไพ่ใบนี้นะคะ perseverance นะคะ เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนถ้าเราจะพิจารณาดูจากไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือไพ่ reflection ในแง่มุมของการทำงานนะคะสำหรับชาวมิถุนงานที่คุณทำในปัจจุบันนี้หรือคุณจะต้องรับผิดชอบดูแล หรือเป็นสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายให้ทำในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีคนคอยจับตามองดูคุณอยู่นะคะมันจะเป็นช่วงที่คุณมีความกดดัน มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะมีแรงผลักดันอยู่ภายในตัวเองก็ได้ หรือได้รับแรงผลักดันจากคนรอบข้างรอบตัวก็ได้ คุณมีความเคร่งเครียดอยู่ไม่น้อยนะการที่ได้ไพ่ reflection เนี่ยความหมายของเขาคือเหมือนการสะท้อนกลับ ใครทำอย่างไรมาได้รับผลอย่างนั้น แต่ในเชิงของการทำงานมันเป็นจังหวะของแรงกดดัน ความเครียดนะหรือว่าการคิดมากในเรื่องของการทำงาน ที่ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุน เกิดการคิดมากนะคะ แล้วไพ่ reflection เนี่ยถ้ามันโผล่มาในเรื่องของการทำงานนะคะ ความหมายของเขาก็จะเป็นในเชิงที่ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องพึงระมัดระวังคนนะ คนที่เข้ามาหาตัวคุณ คนที่เข้ามาทำดีกับคุณ นะคะ บางทีอาจจะไม่ได้หวังดีอย่างที่คุณเห็นก็ได้ บางทีเขาอาจจะคิดไปในอีกแง่มุมหนึ่ง บางทีเขาอาจจะมี การกระทำหรือว่ามีความคิดกับคุณที่มันไม่ตรงกันน่ะ คือเขาทำดีกับคุณ แต่เขาไม่ได้คิดดีกับคุณน่ะ เหมือนกับเขาเสแสร้งแกล้งทำประมาณนั้นนะ ต้องระมัดระวังคนกลุ่มนี้ให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคเรื่องคนยังต้องระมัดระวังให้ดีนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ งานที่คุณจะทำได้ดีน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายซื้อมาขายไป คุณซื้อมาบวกกำไรเพิ่มแล้วก็ขายส่งต่อไป หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการรีวิวการแนะนำสินค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือคุณทำถูกใจผู้ฟังผู้ฟังก็จะเข้ามาซื้อสินค้าของคุณ มันเป็นแบบนี้ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะมีมุมที่ดีมีความคึกคักนะ ตัวนี้บ่งบอกแบบนั้นนะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ Steadfastness นะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะของเอ่อของพระพิฆเนศนะคะที่ขี่อยู่บนช้าง แล้วก็บรรยากาศรอบข้างรอบตัวเนี่ยเป็นบรรยากาศของความสดใส ท้องฟ้าสวยมีภูเขาทิวทัศน์สวยงามนะ แต่ชาวลัคนาราศีมิถุน จะต้องบอกเลยว่าคุณค่อนข้างกดดันตัวเอง นะคุณอยู่บนหลังช้างแล้วอะคุณอยู่บนความยิ่งใหญ่แล้วอะคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหรือเรื่องราวที่มันใหญ่เกินตัวหรือเปล่านะคะเจอกับหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่มันหนักอึ้งหรือว่าต้องมี ต้องต้องเป็นช่วงที่คุณใช้ศักยภาพค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะการที่ได้ไพ่ใบนี้เหมือนคุณได้รับผิดชอบให้ทำงานที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานหรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่หรือเป็นลักษณะของผู้นำก็ได้นะชาวมิถุนหลายคนหลายท่านเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำเกิดขึ้นหรือถ้าเป็นในลักษณะของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มหลายๆคนก็มักจะฟังความคิดความเห็นของคุณเขาจะยึดความคิดของคุณเป็นหลักนะคะว่าเออความคิดของคุณดีนะดูเข้าท่าดีนะประมาณนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ทำงานใหญ่ ซึ่งบางทีงานใหญ่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีหรือสำเร็จเสมอไปบางทีการทำงานใหญ่ในความหมายของไพ่ก็คือการลงทุนอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเกินไปก็ได้นะคะก็ต้องดูจุดๆนี้ให้ดีด้วยสำหรับชาวมิถุนนะคะคือเราเนี่ยไม่ได้มีเงินหมุนเยอะขนาดนั้นแต่เราไปลงทุนเยอะเราไปใช้เงินเยอะในการทำธุรกิจกิจการหนักจนเกินไปจนทำให้เราเจ็บเนื้อเจ็บตัวเองความหมายแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราจะดูในไพ่ใบที่สามซึ่งเป็นไพ่สรุปนะคะนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเมื่อคุณทำอะไรใหญ่ๆทำงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่การลงทุนที่คุณลงทุนลงแรงไปมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ สมัยจึงมองว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่อะไรเกินตัว แต่มันเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต ส่งผลให้คนมีชื่อเสียงมีความสำเร็จ มีคนนับหน้าถือตา หรือเป็นจังหวะที่จะมีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้ ถ้าเป็นในรูปแบบของเจ้าของธุรกิจกิจการชาวมิถุนไม่ได้ทงไม่ได้ลงทุนอะไรใหญ่จนเกินไปหรอก คุณก็จะมีการประเมินอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ reflection น่ะ มันเป็นเหมือนตัวเบรกตัวห้าม ประเมินสถานการณ์ของตัวเองอยู่เป็นเหมือนกันนะคะว่าเออเราควรลงทุนเท่านี้นะ พอคุณประเมินตัวเองคุณรู้ตัวเองแล้ว สุดท้ายคุณก็จะมีความสำเร็จ ตอบรับกลับมา คือชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะอยู่ในสายงานอะไรความสำเร็จมันค่อนข้างเด่นชัดนะคะถือว่าเป็นจังหวะการเปิดไพ่มาที่ให้ความหมายดีเลยทีเดียวนะ ในแง่มุมของการทำงานนะคะ ก็โอเคนะสำหรับการทำงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนต่อไปเราไปดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ ก็ยังคงใช้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ มาเอ่อเปิดคำทำนายคำพยากรณ์เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ เหมือนเดิมนะคะในช่วงที่สมัยสับไพ่นะ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธิให้ไพ่ที่เปิดออกมานั้น ตรงกับความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ได้ไพ่ concentration ค่ะ คุณได้ไพ่ guidance ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ revelation ค่ะ ได้มาแล้วนะคะทั้งสามใบนะ ในเรื่องเงินเงินทองทองนะ ใบแรกคือไพ่ concentration นะคะ ต่อด้วยไพ่ guidance แล้วก็ revelation นะคะ ความหมายของไพ่นะคะจะเด่นชัดทั้งสามใบเลยนะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยอยากได้นะคะมันเป็นไพ่ความหมายดี แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยเหมือนกัน ชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยขอพูดถึงไพ่ใบที่สามก่อนเลย ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถหาเงินได้ สามารถทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ได้ มันมีโอกาสสำเร็จนะตรงนี้มันเหมือนถึงความตั้งใจ ความศรัทธา ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง แล้วก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์การอวยพรการอวยชัยด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกกันนะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นไพ่ concentration มา นั่นก็หมายความว่าพระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ หากในระยะนี้ คุณมีการใช้เงินเยอะคุณต้องมาวางแผนการเงินแล้วนะ ต้องมีการคิดหน้าคิดหลังทำอะไรอย่าทำแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ ต้องทำให้ดีๆ อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าใช้เงินหนักจนเกินไป อย่าใจใหญ่ใจเติบจนเกินไป ต้องใช้เงินให้มันพอเหมาะพอประมาณ คุณหามาได้หนึ่งร้อยคุณก็ใช้สักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้วกัน แล้วก็เหลือเก็บ ยี่สิบสามสิบ ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าหามาได้หนึ่งร้อยใช้หมดหนึ่งร้อยเลย หรือบางคนหามาได้หนึ่งร้อยแล้วก็ใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มันก็จะเป็นหนี้เป็นสินกันได้ ชาวลัคนาราศีมิถุนการที่ได้ไพ่ concentration มันเหมือนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ ในในขณะนี้ชาวมิถุนหลายคนหลายท่านมุ่งมั่นในการหาเงิน มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว ใครที่มีคู่รักมีแฟนอยู่แล้ว อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณและคู่นะคะ ได้วางแผนทำอะไรร่วมกันบางอย่าง หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณและคู่นั้น ต้องการจะลงทุนในธุรกิจร่วมกันก็ได้ มันเป็นจังหวะที่คุณให้ใจใส่พลังงาน หรือว่าทุ่มเทสรรพแรงกายไปกับเรื่องของการหาเงิน แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีคู่นะคะ สมัยก็มองว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะคะ อยู่ในจังหวะของการ หาโอกาสใหม่ๆ concentration คือความตั้งใจคือการเพ่งเล็งนะคะ หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอ คุณอาจจะหาช่องทางทำเงินเพิ่มก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีลู่ทางใหม่ๆในการทำเงินก็ได้ การได้ไพ่ใบนี้มาเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเลยทีเดียวนะคะ ส่วนไพ่ guidance ค่ะ มันเป็นความหมายในเชิงที่ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนควรจะน้อมรับฟังความคิดความเห็นของคนรอบข้างรอบตัว อย่าทำอะไร ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องพยายามขอคำแนะนำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่การเงินแข็งแรง สถานะทางการเงินอ่อนแอหรือธรรมดาปกติทั่วไปเนี่ย เวลาที่คุณจะทำอะไรก็ตาม ให้นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างรอบตัว การที่เราเป็นลูกและการที่เราทำอะไรโดยที่ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ท่านเป็นห่วงท่านกังวล อย่าทำให้ท่านเกิดความรู้สึกไม่สบายใจปรึกษาท่านเล่าให้ท่านฟังสักหน่อย หรือว่ารับฟังความคำแนะนำจากท่านสักหน่อย ก็จะดีนะคะ ความหมายของไพ่ guidance ก็คือ มันหมายความว่าคุณอย่ามั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะ มันขึ้นมาในในเรื่องการเงินแบบนี้อย่ามั่นใจว่าตัวเองเก่งในการจัดการการเงิน ฟังคนรอบข้างหน่อยก็ดีนะคะ มันเป็นเหมือนการเบรกชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภได้เงินฟลุกๆมีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญการทำทาน หรือมีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นในชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน อาจจะได้ของใหม่มาครอบครอง อาจจะได้เข้าของเครื่องใช้ใหม่ๆตามที่คุณอยากได้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นจังหวะดีๆเลยทีเดียวสำหรับชาวมิถุนในเรื่องเงินเงินทองทองนะ ถามว่ารายจ่ายเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของรายรับนะเรามาดูในแง่มุมของรายจ่ายกันบ้างนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย หลังจากนี้เป็นต้นไปรายจ่ายจะเยอะไหม แล้วถ้าเยอะเนี่ยมักจะหมดไปกับเรื่องใดนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ได้ไพ่สองดาบค่ะ คุณได้ไพ่เดทค่ะ ไพ่เดทขึ้นมาเลยนะคะ ได้ไพ่ห้าดาบค่ะ โอ้โห ชาวมิถุนนะคะ รายจ่ายเยอะเลยนะ ไพ่เดทขึ้นมาในเรื่องของการเงินการทอง แทบจะไม่ต้องอธิบายนะ รายจ่ายเยอะมากสำหรับชาวมิถุน มันมีเรื่องให้จ่ายอ่ะ มันมีรอยรั่วของเงินเงินทองทองอยู่เสมออ่ะ แม้ว่าคุณจะพยายามควบคุมพยายามจัดการการเงินของตัวเองดีแล้วอะแต่มันก็มักจะมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามา ไพ่ใบนี้เป็นตัวที่บ่งบอกเลยนะคะว่าคือมันเป็นไพ่หลักเลยอะนะไพ่เดทขึ้นมาคือรายจ่ายเยอะเลยรายจ่ายหนักมากนะตั้งแต่หยุดเทศกาลสงกรานต์หยุดเทศกาลปีใหม่ไทยไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเงินไปกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายไปกับการกินเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ใช้จ่ายไปกับการซื้อของให้ตัวเองเปย์ตัวเองหรือใช้จ่ายไปกับคนรักคู่รักมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะและสิ่งที่หน้าไพ่บอกมาคือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมากขึ้นมากกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ซึ่งสุขภาพที่สมัยพูดถึงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นสุขภาพของตัวคุณเพียงฝ่ายเดียวนะอาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวหรือว่าเป็นปัญหาของสมาชิกในครอบครัวคุณก็ได้แล้วคุณต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือจุนเจือดังนั้นต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีค่ะแม้ว่าจะมีช่องทางเงินใหม่ๆแม้ว่าจะได้รับคำแนะนำช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าการเงินของคุณไม่ได้วางแผนเรื่องรายจ่ายให้ดีอ่ะมันรั่วไม่หยุดเลยนะมันมีเกณฑ์ที่ใช้เงินเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องต้องพยายามอย่าฟุ่มเฟือยอย่าฟุ้งเฟ้อนะคะต้องระมัดระวังหน่อยในเรื่องของเงินเงินทองทองนะเดี๋ยวเรามาดูที่ความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะเราจะกลับมาใช้ไพ่พระพิฆเนศในการเปิดใบเอ่อในในการเปิดคำทำนายนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทยนี้นะคะความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไร ชาวมิถุนนะคะได้ไพ่จอยค่ะ ชาวมิถุนได้ไพ่ relaxation ค่ะ ได้ไพ่ promise the future ค่ะ <coughs> ขออภัยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมันเหมือนกับว่า อืม ช่วงนี้เนี่ย คุณดูปล่อยจอยในเรื่องของความรักก็จริงนะ แต่คุณมีอนาคต คุณมีเป้าหมาย คุณมีการวางแผนนะ คุณไม่ได้เป็นการแบบ ไม่ได้คบกันไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆอะเวลาที่คุณคบใคร คุณมักจะมองถึงอนาคต คุณมัก คุณมักจะคิดไปข้างหน้าอยู่เสมอ แม้ว่าการแสดงออกหรือการกระทำของคุณมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบนั้นก็ตาม มันอาจจะแสดงออกในเชิงของความสนุกสนาน รื่นเริง บันเทิงใจ ชิลๆ ดูเหมือนไม่คิดมาก ไม่คิดอะไร แต่ในใจของคุณลึกๆ คุณนึกถึงอนาคต คุณมีการประเมินคู่ของคุณอยู่เสมอ ว่าคนที่คุณคุยด้วยหรือคนที่คุณคบคบด้วยเนี่ย ถ้าคุยกันไปคบกันไปแล้วมันจะดีไหม มันจะ work ไหม มันจะนำพาคู่ของเราไปสู่จุดที่ดีได้ไหม คุณมีการประเมิน เพราะคุณนึกถึงอนาคต ไพ่ใบนี้มันเป็นคำตอบเลย แม้ว่าก่อนที่จะมาถึงไพ่ใบนี้มันจะดูชิลๆ พักผ่อนสบายๆ จะดูเต้น ดู joy ดูสนุกสนานร่าเริงก็ตาม แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีการนึกถึงอนาคตอย่างชัดเจนนะคะ หลายๆคนเขาดูคุณไม่ออกนะ หลายๆคนเขามองไม่ออกนะเขาเห็นคุณชิวๆอ่ะ เขา เขาคงไม่ได้คิดว่าคุณจะจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ ดังนั้นในช่วงนี้คนที่เข้ามาคุยกับคุณอ่ะ เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์อะไรหรอกเพราะเขามองคุณไม่ออกเขาก็คบคุณเรื่อยๆเอ่อเขาก็คุยกับคุณไปเรื่อยๆก่อนศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่ได้เร่งรีบอะไรคุณก็อย่าไปเร่งรีบมากแล้วกันเนาะไม่ต้องใจรีบใจร้อนนะคะค่อยๆดูกันไปนะใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะท่านใดที่โสดอยู่หรือเป็นท่านที่มีคู่อย่าไปเร่งรัดเอาคำตอบว่าเราจะต้องแต่งงานกันปีไหนเราจะซื้อบ้านกันปีไหนซื้อรถกันปีไหนอย่าไปเร่งรัดขนาดนั้นใจเย็นๆนะคะอยากจะเตือนชาวมิถุนเนาะเพราะบางทีไปเร่งรัดมากก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรือว่ามีปากเสียงกันได้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันมีอิทธิพลนะมันเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนผ่านนะคะสมัยจึงจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเนาะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะอยากจะให้ช่วยแนะนำติชมกันสักหน่อยค่ะว่าอยากให้สมัยปรับปรุงแก้ไขในเรื่องใดนะคะทำคอนเทนต์ใดเพิ่มเติมก็สามารถบอกกล่าวกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ